ป๊าด โอ้ เร็วมากเลยครับ โอ้ย ผู้ช่วยขึ้นเสาโกดังเกือบเสร็จแล้วครับ มาวันเดียวครับ ดู วันนี้ทำกันอยู่สามคนครับ เราน้อยรับหน้าที่ขับเครนครับ ผมเพิ่งกลับมาจากหน้างานรถแมคโคร โอ้ แจ๋ว นี่ครับ อันนี้ ตัวนี้4 เมตร 50 นะครับ ฝั่งนี้ครับ ส่วนฝั่งนี้สูง5 เมตร 50 นะครับ ดู โอ้โห นี่เจ้าซุปเปอร์เกต เอ้ย ไม่ใช่ เจ้าล็อกสามใบปัดติดเครื่องทั้งวันเลยครับ เริ่มเห็นครับ เริ่มเห็นเสาโผล่ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ ทุกท่านครับ นี่ครับ มาดูกันหน่อย ตรงนี้ เฮ้ย ทำไมมันเหมือนเอียงๆ วะ <laughs> หรือว่าพื้นดินมันหลอกหรือเปล่า แม่นบ่นอนี่ นี่เหมือนเอียงมาขวา ฝั่งขวานั่นเนี่ย បង នេះបានឆាកហើយ อันนี้បានហើយ ไปเองมาไหน ดูมาไหนสิ เดิมนี้ นี่เดิมนี้ បានហើយบ่ ได้จะดูลหมดตะบงมา ดูละ ฮะ แม่นบ่ จับหลอกแหละเบอร์บานเฮ้ยใช่ นี่บองมาโชว์มือเลยบ่ มาทาดูโลตะบง เนาะ ดูละ
ดูลงปีหน่อย จะได้รอสุดท้ายบาท
บ่ เดิมๆ แต่กำลังเทินเอาเนาะ ไปดูเรือลอกตาบ่ ดูตรงปี้อะไรนี่ มือเตานี่ บาท ดูก็คือล้ม ดูก็คือล้มนะครับ เอ้า เหลืออีกต้นหนึ่ง เฮ้ย วันนั้นเอามาไม่ครบหรือไงเนี่ย เหมือนล้มนะนี่ เหมือนล้มไปที่ใต้
เบียดเขตเนาะ เบียดเขตเนาะ
ไหนดูตัวนี้ดิ หรือพื้นดินมันหลอกหรือเปล่า นี่ไงเนาะ ดูหลุดตะบงใจเนาะ เห็นนะ
คิดไม่เลย
ฮะ
ดูตีจริง
ดูตัวขนาด
เอาเวียนให้ดูเย้คือ
เอาลองเตียนยังไงวะ
จับไม่อยู่บ้าน ยี่สอรี่บ้าน
ซอรูบาน
สอรี่บ้านสอนุ่มบ้าน
จับมือเนาะ มันเป็นเสาแบบนี้เนาะมันก็จะ ไม่เหมือนเสานั่นเนาะ เสาแท่งสี่เหลี่ยมอะเสาไอบีมอะ เอา <coughs> บานนะ
บ้าน
อันนี้เนาะ บ้านเอง
ไปไง
นิดหน่อย
ดูราเส้น
ครับ นิดเดียว
บ้านดีอ่ะนู่นจะบ้าน
ได้ แต่ผมก็ดูมันเอียงๆอยู่นะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อย เฮ้ยฝั่งนี้ได้ดีมา ฝั่งนี้มันเปี้ยเลยดินี่ เปี้ยเลย มันหลอกตากับดินมากนี่ดูไปแล้วนี่ น่าจะหลอกตาครับฝั่งนี้ ป่าน้อย พอ
ที่จูน้องมีลูกครูเธอเนาะ
ป่านะ
บ้านอะไร เดี๋ยวดู นะโอเคครับ แต่น้องช่วยมั่งที่ทำแบบ มาได้ดูละ
ดูตัวนะ ดูตัวเล็ก
ตัวเล็ก นี่เราครู
ชักลง ชักหลอกลง แล้ว ชักหลอกลง
สีไม่มัน
เบาๆเด้อเบาๆ เดี๋ยวจะขน่อย ผ่านนะ
สีไม่มัน
ฮะ
เส้นมัน
อีกนิดหน่อย ดึงไปอีกนิดหน่อย ดึงสลิงไป ชักลงไป
ลอยอ่ะ
พอ อีกไหม
ติดได้
อีกนิดนึงนิดนึงค่อยๆ พอ อีกไหม
อีกเจ้าเลย
อีกนิดนึง
ร้านนี้
อีก
บ้านนี้คนนี้บ้านเลย
อีกนิดนึง
ที่เลยนี่กำลังจะจัด
ได้ เอา
พอ เดี๋ยวก็ล้มไป <laughs> ตึม
ร้านนู้น
นิดหน่อยได้อยู่
ทำนี้เลยเอาพอใครเคียงนะ
ใกล้เคียง
เอามา
เอานี่ตัวนี้มากัดนี่
เป๊ะก็ไม่ได้หรอก
นี่
เอ้าเสาหายไปไหนอันหนึ่งอ่ะ
นู่น
อ๋อ เอาคนมาไม่หมดบ่
แค่นั้น
อ๋อเหลือต้นหนึ่ง ข้างบนต้องใส่แผ่นเหล็กไหม แผ่นเพจอ่ะ
ใส่
ฮะ
ใส่
ต้องใส่ป่ะ
ก็นึกไม่ใช่ใส่อะไรนี่
ไม่นั่นมันติดมาอย่างนั้นเลย
ติดมา
มันติดมากับเหล็กอย่างนั้นแหละ
งั้นเราก็ ติดตามทีที่เดียว
ฮะ
ติดตามเขาไหม
ติดตามเขา ต้องติดเลยเนาะ แต่ไม่ต้องเอาเต็มสามเหลี่ยมก็ได้ไหม
เอา สามเหลี่ยมตะบานสี่ซอย
เต็มสามเหลี่ยมนะ
แต่สามเหลี่ยมมันกับสี่เหลี่ยมเลย ด้วย ไอ้ตอหม้อตัวนี้มันขยับมาเนี่ยนะ
บอ อ๋อ
ตอหม้อตัวนี้ขยับมานี่เห็นไหมจุดศูนย์กลางมันอยู่
ไม่ตรงบ่
นี่ ตามเป็น คือโมเป็นโมเราเป็นอะไร
ตัวหม้อไม่ตรงกันนี่ อ๋อ
ก็เลย ตัดปัญหาให้อยู่กลางคลอเลยตั้งต่อ
ครับ
ตั้งมาอยู่ จำจีลืออยู่
ครับ ห่างเยอะไหม
โอ้ละ15 เซน
15 เซน โอ้
อันนู้นก็ ตะมอขัดโจยเนี่ยต้องขัดเต็งไป
อันนู้นก็ห่างกัน
แต่นั้นแค่ไม่กี่เซน เราว่าจะ10ไปตรงนั้น
เฮ้ย โอ้ย
สายแค่มุยนะ
กระเช
สายจู
เชื่อม สายมันมี
โอ
วันไหนไหนเนี่ยตรงไปต่อเฉยๆ
้ ครับ
เนี่ยว่าถึงกลางมาตรงนี้
ติดเครื่องทั้งวันเลยวันนี้ ดับเครื่องมาไหมเรา ให้ไปช่วยเชื่อมก่อนได้ตำแหน่งแล้ว ประหยัดน้ำมันช่วยชาติเฮ้ยไม่ใช่ประหยัดน้ำมันช่วยตัวเรา <laughs> ฮะ อะไร
เมื่อหัวปีตรงกลางเราตรงกลางนี้มันอยู่ตรงนี้
อู้ ทำไมมันเพี้ยนไปเยอะแท้
ครับตอมอเรามัน
ศูนย์กลางนะ
ตอมอเราน่าจะขยับอยู่ตรงนี้อีกนะ
ศูนย์กลางอยู่นี่เลยนะ
บืด
โอ้
ผมเลย
เพี้ยนไปเยอะเลยนี่จริงๆตัวหม้อต้องขยับไปนู่น
ครับขยับไปนู่น ตัวนู้นต้องขยับไปนู่นนิดนึง ห้องนี้มันจะแคบนิดนึง อันนู้นไม่ได้เงี้ยนะ
บ่
แต่ว่าตัวนั้นมันไม่เท่าไรตัวนั้นมันประมาณ6 เซน ห้องแต่อันนี้มัน15มีตู้ แต่มันโยตั้งเสาริมเลย ตัดปัญหาคือตั้งริมเลย
ตั้งเสาริมเลย
คนนี้ มันก็ช่วยไปดึงได้อีกเยอะ
เออมองตรงนี้มันก็ไม่เอียงดิ ทำไมมองฝั่งนู้นมันเอียงนะ
ตะแก เดินตรงนี้โน
ฮะ
ตะแกเดินตรงนี้โนเดินตรงนี้เยอะ
<laughs> พื้นที่มันหลอกตาหรือเปล่า ที่มันหลอกตาครับ แดดร้อนมากเลยครับวันนี้อู้ ตู้เชื่อมนี่ หากินจนคุ้มแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปทำอะไร
ก็วางคอเสา
ฮะ
วางคอเสาตัวนี้ยาวนู่น
วางคอเสา ตัวไหน
ตัวนี้แหละโบดปุ๊บนู่น
อ๋อไอ้ตัวนั้นนะ
ครับตัวนี้
ยากไหมทีนี้
ยากเลยน้อง
เนาะ อ๋อมันต้องขึ้นไปเชื่อมเพจก่อนบ่
ครับวางที่ อันนี้ก็วาง
อืม
เสร็จแล้วก็วางจันทันเลย
วางจันทันเลย
วางจันทันแล้ววางเปแล้วก็ยิงสันไทเลยจบ
โอ้
ที่บ้านไปอยู่บ้านพยา
อันนี้เรายังไม่เชื่อมเต็มใช่ไหม ครับผู้ช่วย
ฮะ
เรายังไม่เชื่อมเต็มใช่ไหม
ยังต้องมีเก็บอีก
ต้อง
เอามันอยู่ก่อน
ต้องขึ้นไปตั้งก่อนบ่ หรือว่าเก็บให้มันเต็มค่อยขึ้นไปตั้งหรือยังไง
เคยเก็บอันนี้เสร็จก็เก็บให้มันเต็ม
อ๋อ
เก็บให้มันเต็ม
เชื่อมให้เต็มเลยค่อยขึ้นบนบ่
ครับ ครับ
อ๋อ ลมมานี่คิดว่าอยู่ไหม
โอ้
อยู่เนาะ
ครับ
<laughs> ไปไหนหรอกเสาเข็มลึกตั้ง2 เมตร โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ